จากที่คุณชนะได้ชี้แจงมาแล้วนะคะ ทั้งของแผนโครงการทั้งในอดีต ปัจจุบันทั้งสามระยะเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีตามนโยบายที่คุณชนะได้วางไว้แล้วเนี่ย คุณสมชายคิดว่าเราจะไปยังไงได้บ้างคะ
ขอบคุณครับ ก็ตามที่คุณชนะได้มีการ present ให้เราฟังถึงงานใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้หนึ่งว่าเรามีเงินแน่นอนในการที่จะดูแลพนักงานนะครับ
อืม
พนักงานไม่ต้องกลัวนะครับ ที่จะไม่มีเงินเดือนจ่าย
ตอบโจทย์ไว้ได้เลยนะคะ
ตอบโจทย์นะฮะว่ามีเงินจ่ายแน่นอน
อืมค่ะ
แต่มันต้องร่วมมือคุณชนะนะ
ค่ะ
ร่วมมือคุณชนะรีบเก็บเข้ามา ตรงนี้ มันจะทำให้เรามีเงินเดือนจ่ายตรงๆนะครับและไม่มีการลดเงินเดือนแน่นอนเลยครับ
อืม
ทั้งอดีตทั้ง ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ย มันอยู่ไปได้ถึงสองปีโดยไม่ต้องทำงาน
อืม
ที่ผมคิดคร่าวๆให้ฟังนะ
ถ้าเราทำกันได้
ถ้าเราทำกันได้
ค่ะ
เพราะงั้นเราเรามีความ ที่ safety ไหม safety มากเลย สิ่งที่เรามาคุยกันนี้ไม่ได้ทำอะไรให้เรา เราไม่ได้บริษัทเราจะเจ๊งหรือว่าเราจะไม่ไม่ไม่ดีนะบริษัทเราดีแต่ว่าเราจะมา ร่วมกัน พัฒนาและปรับปรุงมันให้มันดียิ่งขึ้น ถึงได้นำนโยบายนี้มามาทำ นี่ก็ตอบโจทย์คุณวิได้ว่า คุณไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเราไม่มีเงินเรามีเงิน นะครับเรามีเงินนะครับถ้าคุณร่วมมือกัน เราจ่ายตรงแน่นอนไม่มีการลดเงินเดือนพวกเราโดยโดยเด็ดขาด ให้สัญญานะครับนี่คือสิ่งที่ให้คำมั่นสัญญาทีนี้ ใน ในภาคส่วนหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอให้ พนักงานทุกคนได้รับทราบคือภาคส่วนที่สามเป็นการบริหาร ในอนาคต ในปีหกห้า เราจะร่วมมือกันบริหารยังไงบ้างนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการ ต่อสู้กับเศรษฐกิจที่มัน ค่อนข้างจะตกต่ำมากๆ เราอยากจะ มาขอความร่วมมือ เพื่อนๆพนักงานทุกคนว่า เพื่อไม่ให้กระทบ กับเราในอนาคตต่อไป หรือว่าสิ่งที่ผมคิดขึ้นมานี้ มันจะทำได้ดีกว่าที่เราเป็นอยู่ก็คือ ถ้าทำแล้วตามที่ผมว่านี้ถ้ามันได้ดีเนี่ยในในเรื่องการขึ้นเงินเดือนก็ดีเรื่องการโบนัสก็ดีก็ยังมีเหมือนเดิม นะครับมันจะไม่กระทบอะไรเรา นะครับมันจะไม่กระทบอะไรเรา นะครับ สิ่งที่ผมจะ เล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะมาขอความร่วมมือพวกเรา นะครับ ข้อแรกเนี่ยผมได้คุยกับคุณวิไปแล้วว่า ผมให้แผนกทุกแผนกนะครับไปช่วยกันแผนคิดแผนพัฒนาการทำงาน นะครับ กับ กับเศรษฐกิจที่มันตกต่ำอย่างเงี้ย ว่า คุณจะมีการพัฒนาอย่างไงบ้างโดยโดยยึดหลักคือ แผนนี้ทำงานให้เร็วขึ้น คุมค่าใช้จ่ายเนี่ย ให้ใช้งานให้ใช้เงินน้อยลง แล้วก็สามารถแผนของคุณนี่สามารถที่ไปทำงานต่อเนื่องกับแผนกอื่นได้โดยไม่ติดขัด อันนี้ที่เราให้นโยบายคุณ คุณวิภากรไปซึ่งทางคุณวิภากรน่าจะได้รายละเอียดจากนี้จากลูกแผนกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็มาคุยกับผม นะเพื่อจะให้ร่วมมือกัน นะถ้ามันติดขัดอะไรเราก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมา ร่วมกันแก้ไขและประสานงาน นะครับอันนี้เป็นเป็นวิธีการคิดที่ ที่จะให้พวกเราเนี่ยร่วมกันมาบริหารไม่ไม่ใช่ผมหรือคุณชนะแต่ฝ่ายเดียวละ บางอย่างจะให้คุณไปบริหารกันเองนะครับโดยให้ โดยให้เป้าหมายไป นะครับ อันที่สองเนี่ย วันนี้เราได้ให้คุณอนุวัฒน์ลอง เอ่อคิดค่าใช้จ่าย ที่ผมบอกอะวันนี้ให้คุณอนุวัฒน์คิดค่าใช้จ่ายแบบแบบบางๆนะแบบบางๆในปีหกห้าว่า ถ้าเราร่วมกันประหยัดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วในปีหกห้าเราใช้เงินในการบริหารบริหารพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าเงินเดือนค่าเช่าค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยใช้เท่าไหร่ พอเราได้จากคุณวัดมาแล้วเนี่ย ว่าค่าใช้จ่ายในปีหกห้าเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย เราจะเอา เงินไอ้ค่าใช้จ่ายในปีหกห้าเนี่ย ที่ทำมันงบประมาณเนี่ยมาปรึกษากับฝ่ายขาย ฝ่ายขายเองจะต้องไปทำงานหางานขึ้นมาในปีหกห้าที่รับรู้ได้เนี่ย ให้ได้พันล้านและกำไรที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติสมมุติว่าทางฝ่ายขายเขาบอกว่า ผมทำไม่ได้หรอก อันนี้ก็ลำบากถ้าทำไม่ได้ถ้าเรามีเงินอยู่ แล้วก็พนักงานร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับเราดีๆเนี่ย เราก็จะเอาเงิน support ที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับกู้เงินเข้ามา เงินของเราเอง กู้เงินเข้ามาปิด ปิดรายรับ ในปีหกห้าที่เราทำไม่ได้เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยที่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 งบประมาณขาดดุลน่ะเก็บภาษีไม่ได้เพราะมันต้องใช้จ่ายปีนึงสาม สามล้านล้านเงี้ยเก็บได้สองล้าน สองจุดเจ็ดล้านล้านมันก็ต้องกู้อีกสาม สามแสนล้านอย่างเงี้ยเหมือนกัน ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องเอาเงินเก่าที่เราเก็บอยู่เนี่ยคิดว่ามันมีนะเอามาโป๊ะ หรือว่าถ้าจะทำแบบบริหารแบบสมดุลเนี่ย <laughs> วันนี้คุณวิมีคนอยู่สามร้อยเจ็ดสิบคนแสดงว่าเรือเฟิร์สไปได้สามร้อยคน ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งนะ คิดแบบสมดุลไม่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 ขาดทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นไปได้แค่สามร้อยคน อีกเจ็ดสิบคนก็อยู่ที่คุณวิจะทำไง เห็นไหมซึ่งเราไม่อยากทำอย่างนั้นนะ วันนี้เราอยากขอความร่วมมือทุกคนว่าเราช่วยกัน ถ้าเป็นเรือก็ช่วยกันพายเรือ นะช่วยกันจ้ำแล้วเราจะพาคนทั้งหมดเนี่ยไป นี่นี่คือแผนงานที่ที่ที่นั่นอยู่เนี่ยแต่นี้ ถ้าทุกคนคิดว่า น่าจะทำได้อาจจะช่วยกันหน่อยหน้างานเนี่ยจะช่วยทำกำไรให้มากหน่อย นะคุณกรณ์ก็หางานอาจจะต้อง จากพันหนึ่งก็เป็นพักพันสองหน่อยมาช่วยกันแล้วเราเอาเงิน support เรามีเอามาช่วยหน่อยมันก็จะไปได้ทั้งหมด คุณทุกคนจะต้องมีการมีสปิริตนะที่จะร่วมกันร่วมมือร่วมใจกันที่จะผลักดันงาน อืมอย่ามาเป็น ตัวถ่วงนะตัวถ่วงที่จะทำให้มันไม่สำเร็จ ทุกคนต้องช่วยกันดู พอเราได้ข้อเราได้ข้อมูลจากคุณวัดแล้วไปคุยกับคุณกรณ์แล้วได้การ ตอบรับจากคุณกรณ์ว่าเออพยายามจะทำให้ จะทำให้โดยเอาแบบ พาพนักงานไปด้วยกันหมด นะแล้วก็ใช้เงินเก็บของเราน้อยที่สุด นะ ก็ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไร จะไม่เกิดปัญหาอะไร เพียงแต่เราต้องช่วยกันทำแล้วก็วันนี้เนี่ยในเรื่องการเพิ่มคนเนี่ยถ้าไม่จำเป็นผมก็เรียนคุณวิว่าไม่อยากเพิ่ม นะครับช่วงนี้ไม่อยากเพิ่มคนอยากรักษาคนอย่างนี้ไว้อยู่ เพราะเพราะเพราะผมไม่แน่ใจว่า งานมันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะบางทีเราเราคิดว่าเราแข็งแรงแต่เวลาเราไปทำงานแล้วลูกค้าไม่จ่ายเงินเราอะเราไม่รู้ทำไงอะ ก็จะฟ้องร้องก็อีกสี่ห้าปีอะใช่ไหมซึ่งมันมันเป็นความเสี่ยง มันเป็นความเสี่ยงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจากเรา เกิดจากภายนอก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่มาเล่าสู่กันเล่าให้พวกคุณฟังเพื่อจะได้คิดไปด้วยกันว่ามันมันทำยังไง ขณะเดียวกันถ้าคุณกรณ์เขา หางานมาได้ตามพันล้านจริงเนี่ยก็ต้องมาคุยคุณชนะว่าเฮ้ยคุณชนะวันนี้ คุณชนะต้องไป ไปดำเนินการ อะไรจัดตั้งทีมติดตั้งอ่ะแบ่ง section ให้ดีว่า ถ้ายกตัวอย่างถ้าเป็น คุณยงวันนี้คุณยงวันนี้เนี่ยถ้าในความคิดผมก็ เพียงแค่นำเสนอให้ให้คุณชนะฟังแล้วเป็นเป็นเป็นบัตรหรือว่าอย่างคุณยงเนี่ยก็ดูแลทีมคุณพิเชษฐ์ ดูแลคุณชัยยุทธเฮงหอมดูแลทีมคุณธีรเดชโรยเรนู ดูแลคุณสุนทรเจริญนพกิจ ดูแลคุณจตุรพัฒน์เชื้อดี ดูแลทีมคุณวิสิทธิ์พลังการ แล้วก็ทีมน้องใหม่คุณสัมพันธ์ไหลอภรที่ฝากคุณชนะสร้างทีมให้ ก็คุณยงก็จะดูเจ็ดทีมซึ่งจะไม่หนักมากนะอันนี้เป็นความคิดผมนะคุณชนะไปคุยกับคุณยงดู อันที่สองเนี่ย คุยกับคุณชนะแล้วว่าเราควรจะมีคนเข้ามาช่วยคุณยง ก็คุยกับคุณชนะคุณชนะก็บอกว่าเออนะคุณอรรถพรน่าจะดอนเมืองน่าจะมาดูแลทีมได้ซึ่งเราก็เห็นด้วย ก็คุยกับคุณชนะว่าคุณอรรถพรนี้ก็จะมาดู โครงการของคุณวันชัย ชินทัพนะครับของคุณวีรดลที่เขาตั้งขึ้นมา ดูที่สิริเวชอยู่แล้วก็มาดูคุณสิทธิชัยสิงห์เทพ
ครับ
นะครับที่คุณปรีชาท่านลาออกไป ก็มาดูสามสามอันอันนี้ ก็ให้ท่านมา ปรับตำแหน่งอะไรท่านขึ้นมามาดูอันนี้ซะ อีกทีมหนึ่งที่บอกคุณชนะก็มีทีมคุณอนนทพันธ์แผ่นสุวรรณเนี่ย ท่านตอนนี้ท่านดูแลที่โอเอซิสอยู่ผมว่าถ้าโอเอซิสจบแล้วเนี่ย ในสองในในทีมของคุณอนนทพันธ์นี้ก็มีท่านที่คิดว่าน่าจะก้าวขึ้นมาได้อีกก็มีคุณจักรพันธ์ทองยังกับคุณสิงหาไร้ทุกข์ที่น่าจะก้าวขึ้นมาได้ ตรงนี้เนี่ย ทีมคุณอนนทพันธ์เนี่ยผมเข้าใจว่าท่านมีความช่ำชองในเรื่องการติดตั้งมากเลย มันอาจจะมาทำงานทางด้าน renovate นะครับ นะท่านมีความลึกล้ำทางด้านนี้ติดตั้ง renovate มันก็เป็นกำลังสำคัญมากเลยนะครับ ที่ที่ผมคิดเอาไว้นะถ้าคุณจะได้ไปเปลี่ยนแปลงไงก็ลองดูที่เป็นไอเดียผม อีกทีมหนึ่งที่ที่ที่คุยกับคุณชนะแล้วก็ความเห็นตรงกันก็คือทีมคุณชาวลิตภูคัง ซึ่งวันนี้คุณชนะบอก ควรจะมาเป็นทีม support ของคุณชนะ อยู่ใกล้ตัวท่านเอาไว้เอาไว้นี่เก็บงานเก่าเนี่ยไอ้ร้อยสองร้อยล้านเนี่ยเอามาช่วยบีบเก็บงานเก่านะหรือว่างานที่มัน มีประเภทที่โดนตำหนิโดนต่อว่ามาแล้วหน้างานทำไม่ทันอาจจะต้องใช้ทีมคุณเชาเนี่ยเข้าไป เสริมเข้าไปอะไรหน่อยเพื่อให้ภาพลักษณ์เราดีเราดี อันนี้ก็เป็นแนวอันหนึ่งที่ที่คุณชนะต้องไปคุยกับคุณกรณ์ว่าแต่ละทีมจะพร้อมรับงานเมื่อไหร่ ใช่ไหม แล้วก็รับได้ capacity เท่าไหร่รับรู้รายได้ปีนี้เท่าไหร่ ถ้าทำอย่างนี้แล้วเรามีการคุยร่วมกัน อย่างนี้เนี่ยผมต้องการให้ทุกคน ให้ความร่วมมือและอนุเคราะห์นะที่จะทำงานไปด้วยกันนะ ถ้าถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือและไม่ทำงานไปด้วยกันมันจะทำไม่ได้ จะทำไม่ได้ทำไมผมต้องรับงานนี้ทำไมผมไม่รับไม่ได้งานนู้นทำไมผมต้องอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยถ้าคิดอย่างนี้มันทำไม่ได้ วันนี้ต้องร่วมมือกันว่ามันเป็นเรื่องของ การร่วมมือกัน นะเรื่องความเหมาะสมต่างๆจากที่เราพิจารณา นะถ้าเราทำได้ตามนี้ผมว่ามันจะ คุณจะเห็นภาพว่ามันไปได้แล้วก็ไม่ติดขัดอะไร อีกอันนึงเนี่ย ก็คือ พอเราเรารู้ จากคุณ อนุวัฒน์มาแล้วว่ามีรายจ่ายเท่าไหร่คุณกรณ์หางานได้เท่าไหร่คุณชนะตั้งทีมได้เท่าไหร่ เราก็จะเริ่มมานำมามาประชุมกัน ทุกคงทุกฝ่ายเลยแล้วว่าในปีหกห้า เราจะตั้ง billing ไว้เท่าไหร่ดี billing รับงาน overall ทั้งหมดเท่าไหร่ดีแล้วก็รับรู้รายได้ปีหกห้าเท่าไหร่ดี นะมีกำไรสักขั้นต้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ พนักงานมีสักกี่คน ใช่ไหมจะตั้งเป็นเป้าให้ให้ทำ ทุกคนจะได้รู้สักเดือนตุลาผมว่าน่าจะ มันน่าจะเป้า เปิดเปิด ทำเป้าเลยให้ดูก่อนเลย นะทุกคนจะได้คิดตามกัน คิดตามกันแล้วก็ไปได้แน่นอนในการทำงานของเราเนี่ย ของเราไม่ค่อยคุยกันทำงานแล้วไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ตัวใครตัวมันนะส่วนใหญ่ ผมก็เลยมานั่งคิดดูเออก็จริง แต่นี้ผมก็เลยคิดมาว่า ต่อไปนี้ผมจะตั้งคณะทำงานขึ้นมา ทุกๆภาคส่วน อะไรที่มีปัญหามีประเด็นมีอุปสรรคจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาที่เกี่ยวข้องแล้วก็เข้าไปโซน โดยพวกคุณเข้าไปโซนกันเองว่าจะทำยังไง เราจะให้เราจะให้ ให้ปัญหาไปให้คุณแล้วคุณไปโซนนะคุณต้องการใช้อะไรก็บอกเรามาแต่คุณไปแก้ไขกันเอง ไปคุยกันเอง ไปคุยกันแล้วให้มันให้มันตกผลึกให้ได้โดยมีข้อสมมติฐานว่าเราจะร่วมมือกัน เราจะร่วมมือกัน ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง ไม่ใช่ว่าอันนี้งานผมเหรอไม่ใช่อย่างนั้น เป็นคำพูดใหม่ว่าผมจะช่วยอะไรได้บ้าง นะเพื่อให้ เพื่อให้ขบวนการที่คิดขึ้นมานี้ success นะครับ จะต้องมีความร่วมมือกันเต็มที่เลย อะไรที่ บางคนที่ทำงานมากไปหน่อยก็ก็ผมคิดว่าถ้ายอมได้ก็ยอมเถอะทำเถอะเพื่อส่วนรวมจะได้ไปได้ เพราะพวกเราฝ่ายบริหารเนี่ยยังมีน้องๆอยู่หลังเราอีกสักสามร้อยเจ็ดสิบคนนะ สามร้อยเจ็ดสิบคนแต่ละแต่ละคนก็ยังมีทั้งลูกทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่อีกสี่ห้าคน นั่นคุณไม่ได้ดูสามร้อยเจ็ดสิบคนคุณเอาห้าคูณเข้าไป พันกว่าคนอ่ะ พันหกร้อยพันเจ็ดร้อยคนอ่ะ ใช่ไหม ในพันเจ็ดร้อยคนนี่ เรามีดูแลผู้รับเหมาอีกประมาณสองพันคนในสองพันคนเขาก็มีญาติมีพี่น้องมีเมียอีกคุณล่อเป็นหมื่นคนไหม เพราะฉะนั้น ผมว่าเรามีภาระที่ดูแลคนร่วมหมื่นคนนะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเองต้องมีจิตอาสาที่จะมาช่วยนะครับให้มันทำได้ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นค่อนข้างจะมีหลายคณะมากเลย แล้วเอา ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมามาเป็นคณะทำงานแล้วก็ทำ จะจะแก้ปัญหามันให้ได้ ต่อไปมันจะไม่มีปัญหา แล้วเวลาประชุมกันเราก็ ไม่ควรจะเอาปัญหามามามาเป็นวาระอะไรละ เรามาทำคุยกันเรื่องการ การความสำเร็จของงานดีกว่าปีนี้เราอยากทำความเข้าใจนะครับอยากทำความเข้าใจให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมีทางเดียวกันเป็นเป็นทีมเวิร์กนะครับเป็นตัว T เป็นทีมเวิร์กที่ที่เป็นทีมเวิร์กจริงๆเป็นทีมเวิร์กจริงๆนะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่า เรา คิดว่าน่าจะผ่าน วิกฤตตรงนี้ได้แน่นอนแล้วก็การ พัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตณเมื่อไหร่ที่มันมีเศรษฐกิจที่มันก้าวขึ้นมา กลับเข้ามาก่อนเหมือนกับยังไม่เกิดโควิดเนี่ย เราจะเป็นทีมที่พร้อมมากในการไปรับงาน นะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจว่า owner ก็จะเห็นภาพเราว่าขนาดมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างนี้ เราก็ยังรอดพ้นมาได้โดยไม่ได้กระทบกระเทือนกับพนักงานหรือว่าการดำเนินงานที่ผ่านมาเลยเขาก็จะมีความมั่นใจอยากให้งานเรา นะอยากให้งานเราตรงนั้นเนี่ย เราก็จะมีผมเข้าใจว่าจะมีส่วนแบ่งการตลาดที่ดีขึ้นหรือว่าราคาที่ดีขึ้น มันจะทำให้พนักงานที่ที่ยังอยู่กับเราเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ จากจากที่มันดีขึ้นเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง การขึ้นเงินเดือนก็ดีๆหรือว่าการพวกให้โบนัสก็ดีมันเป็นนโยบายหลักของเราอยู่แล้วที่เรา ถ้าเราไม่กระทบกระเทือนอะไรมากเรายินดีให้อยู่แล้วนะครับ นะครับในเรื่องโบนัสเราก็คุยกับทุกฝ่ายแล้วว่าเราเราแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้ว ปีนี้เราจะแบ่งให้สามสิบหรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูที่ผลประกอบการแต่อนาคต ถ้าคุณชนะท่านมาบริหารแล้ว พวกคุณให้ความร่วมมือแล้วก็ เป้าหมายชัดเจนแล้วไม่เลื่อนนะไอ้สิ่งที่เรา เรามีประมาณการที่ต้องเผื่อไว้อะไรให้ก็ไม่ต้องเผื่อ ใช่ไหม มันอาจจะเป็นคุณชนะบอกเอาไปสี่สิบสิไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะก็แบ่งเลย ต่อไปคุณชนะบอกมันทำงานกันดีเหลือเกินเอาไปห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันก็โอเคถ้าทำได้ก็โอเคถ้าได้โบนัสมาเนี่ย คุณวิไปคุยกับทีมงานทั้งหมดดูทีว่าคุณจะแบ่งกันยังไงอ่ะ ที่ที่ทุกคนคิดว่าพอใจอ่ะ เราอยากฟังคุณก่อนว่าคุณคิดยังไง ใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีการจัดการที่ดีกามันก็จะมีปัญหาอีก แต่มันเป็นปัญหาเชิงบวก ปัญหาเชิงบวกที่มีเงินเยอะแล้วแบ่งไม่ลงตัว ไม่ใช่ไม่มีเงินไปคุยกันก่อนเราอยากเห็นความสามัคคีในการคุยว่าคุณคิดยังไง แต่หนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ว่า ไอ้ตรงนี้ ถ้ามันจะทำได้เนี่ย มันต้องขับเคลื่อนโดย โดยบุคคลนะแต่นี้บุคคลแต่ละคนเนี่ยมันมันควรจะมีมีหลักในการทำงานเหมือนกัน ที่จะขับเคลื่อนเนี่ยอีกหนึ่งผมอยากฝากไว้หนึ่งเรื่องของการพอเพียง ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องรู้จักการพอเพียงนะครับ ที่จะไม่สร้างหนี้สินจะไม่ไปซื้ออะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะครับจะไม่ทำให้คนอื่นเขามาเดือดร้อนเพราะคุณ หรือคุณทำเดือดร้อนตัวเองพวกนี้คุณพยายามทำให้มันพอเพียงกันคุณจะอยู่ได้อย่างสบาย ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลย นะครับอย่าไปสร้างหนี้สร้างสิน คำว่าพอเพียงนี่เป็นสิ่งที่ดีมาก ผมเองนี่ก็พอเพียงนาฬิกาก็ไม่ได้ใส่ละเสื้อตัวนี้ก็หกร้อยบาทนะครับก็พอเพียง อันที่สองเนี่ย คุณควรมีกฎกติกาและระเบียบวินัยที่ชัดเจน นะครับเราอยู่ร่วมกัน การทำงานมันจะมีกฎกติกามีระเบียบวินัยพวกนี้เป็นเรื่องที่ ที่คนส่วนใหญ่ต่างจิตต่างใจ ต่างพ่อต่างแม่ต่างสถาบันมาอยู่ด้วยกันมันควรจะต้องมีกฎกติกาและระเบียบวินัยเข้ามานะครับในการเข้ามาบริหารอันที่สามที่อยากฝากไว้ก็คือเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม ทุกคนต้องมีนะครับอะไรที่มันผิดอย่าไปทำอะไรที่ไปเอาเปรียบเขาอย่าไปทำ นะครับคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ ที่ต้องมีในตัวเราเอง ถึงคนอื่นไม่รู้ตัวเองก็รู้ถ้ามันผิดก็อย่าไปทำ มันไม่ได้สร้างความเจริญให้คุณหรอกนะมันไม่ดีอีกข้อหนึ่งก็คือคุณต้องมีจิตอาสา เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นจิตอาสา คุณช่วยเขาเหมือนกับช่วยเรา ผมว่าในเบื้องต้นถ้าเรามีสี่ตัวนี้นะ อยู่ในทุกคนเนี่ยผมว่ากิจการนั้นมันจะเจริญรุ่งเรืองยืนยันว่า สิ่งที่เราเนี่ยวางแผนกันไว้หรือทำงานกันไว้เนี่ย มีการ มีการคิดมีการวางแผนมีการที่จะทำให้มันได้ เพื่อดูแล ผลประโยชน์ของพนักงานทั้งหมดผมแคร์มากในการพนักงานที่มาอยู่กับผม แล้วผมไม่ควรทำให้เขาเดือดร้อน นะครับก็พยายามเต็มที่ที่จะบริหารใหม่ซึ่งวันนี้เองในการ control หรือว่าควบคุมหน้างานในการติดตั้งเนี่ยวันนี้ได้มอบหมายให้คุณชนะท่านเบ มีอำนาจเต็มอำนาจเต็มแต่เพียงผู้เดียวในการบัญชาการ นะครับเพื่อให้ไปออกจากจุดเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ว่าอย่างหนึ่งคุณชนะว่าอย่างมันจะทำงานลำบากมาก ผมว่าตามคุณชนะ คุณชนะว่ายังไงผมว่าตามหมดเลย ทำตามนี้หมดนะครับ ผมแบ็คข้างหลังให้ ผมจะมา ผมจะมาสังคายนาไอ้ระเบียบต่างๆที่มันไม่ละไม่ทันสมัย จะรื้อมันไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ โดยโดยจะคุยกับพวกเรา ทำคณะทำงานขึ้นมาอะไรขึ้นมา เพื่อให้ระเบียบระบบที่มัน เยอะแยะที่มันเทอะทะมันลดน้อยลง ก็ยังยืนยันนะครับว่าเราจ่ายเงินเดือนคุณตรงแน่นอน ไม่มีการลดเงินเดือน นะครับแล้วยังมีนโยบายที่จะขึ้นเงินเดือนกับให้โบนัส ถ้าคุณทำได้ตามนี้ นะครับทำได้ตามนี้ ก็วันนี้ก็เราใช้เวลากันมามากพอสมควร ก็ขอบคุณคุณวินะครับที่มาเป็นพิธีกรให้ขอบคุณชนะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่มา ร่วมเสวนากันเพื่อจะให้ ข้อมูลไปทางพนักงานทุกท่านได้ทราบ
ค่ะ
ว่าเราคิดยังไงอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมเราคิดยังไงอยู่แล้วก็อยากขอความร่วมมือจากพนักงานเนี่ย ตอบรับกับคิดกับแนวทางที่เรา ที่เราคิดให้หน่อยเพื่อจะได้ไปในทางเดียวกัน นะครับ ก็ผมก็คงมีประมาณนี้ครับคุณวีครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ อย่างที่ทุกคนได้รับฟังมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งเราก็คงจะตัดออกไปเป็น อี พี อี พี ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจประเทศนะคะ ของประเทศไทย แล้วก็ของแผนการเฟิร์สเอง ทั้งที่คุณชนะได้อธิบายมานะคะ ตั้งแต่แผนการในอดีตว่าจะดูแลยังไง ปัจจุบันจะทำยังไง และอนาคตที่คุณสมชายบอกว่าเราจะทำยังไงกันต่อไป รวมถึงข้อสำคัญที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนที่บอกว่าคุณสมชายให้ความมั่นใจว่าถ้าพวกเราร่วมมือกันทำเงินเดือนก็จะออกตรงนะคะ รวมถึงว่าถ้าเกิดเราทำงานกันได้ ร่วมกันงานได้ งาน มีเงินมีมาเนี่ยโบนัสก็จะมาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนแล้วค่ะในการร่วมมือกันทำก็ต้องขอบคุณทั้งคุณสมชายนะคะ แล้วก็คุณชนะ และถัดต่อไปอย่างที่เรียนนะคะ
ครับผม
เราจะมี อี พี ที่จะไปสัมภาษณ์ผู้จัดการท่านอื่นๆแผนกต่างๆรวมถึงตัวคุณเองอยากจะฟังเสียงจากใครส่งเข้ากันมาได้นะคะและคลิปถัดไปแล้วเราจะได้พบกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ